งานใหญ่ ย่านหัวหมาก สามถึงห้า พฤศจิกายนศกนี้ ก้าวที่กล้า มุสลิมไทยแฟร์ ครั้งที่ แปด เสิร์ฟความอร่อยกับสารพัดเมนูคาวหวาน ร้านเด็ด ร้านดังกว่าร้อยร้าน และชวนให้คุณได้มาลิ้มลองกับ signature ของเรา ชาปากีหอม เสิร์ฟพร้อมโรตี แป้งนุ่มละมุนลิ้น และลาสซี่ สูตรต้นตำรับที่หาทานได้ยาก รวมถึงเอาใจขาช็อปกับเสื้อผ้าหน้าผมได้ทุกลุคทุกสไตล์ พร้อมให้วัยรุ่นฟันน้ำนมได้มาสนุกหรรษากับโซน fun park ที่ยกทัพเหล่าของเล่นมางานนี้ บอกเลยงานนี้ห้ามพลาด สามถึงห้า พฤศจิกายนศกนี้ ณ สนามกีฬาหัวหมาก รามคำแหง กรุงเทพ จัดโดย สภาเครือข่ายช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สำนักจุฬาราชมนตรี ร่วมกับมุสลิมไทยโพสต์ by mnetorga.
That you're the one I call.